สวัสดีตอนเช้าเช่นเคย อู้ย อากาศ หนาว แต่ก็สดชื่นครับ อ่ะมื้อนี้ไอ้ ผมใส่ตุ่มดักกบไว้เนาะ เอ่อหกเจ็ดหลังครับเนี่ยแหละน้ำจะหมานหรือเปล่ากะหาอยู่หากินคือเก่าละครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ หลังแรกผมใส่ไอ้ ในป่าในหนองนี่ น้ำมันก็แห้งเบิดแล้วเนาะน้ำไอ้หน้าเขา ตรงนี้มันจะเป็น น้ำในคลองยังมีการไหลอยู่ครับนี่ ไหลมานี่ เนี่ย ลงมาหนองนี่เนี่ย ตุ่มกบผมอยู่ช่วงนั้นครับหลังแรก จะมีกบบ่ หรือกบมันจะเข่าไอ้พวก ไอ้เข่ากับเข่าง่ายเข่าหู้เบิดเลยบ่เนาะเดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันครับนะไป มีตัวหรือเปล่า เงียบเงียบพี่น้อง เออเงียบ เบิ่ง เป็นตามีกบมี นั่นอยู่เด้เนาะ ตุ่มเป็นอะไรตุ่ม หลังแรก มีอะไรไหม คือเงียบเงียบเอ้ย โอ้ บ่มี บ่มีกบเขาเลยพี่น้องเออ หลังแรกฟาวเลย อืม โอ้ป่าหลายครับในคลอง โอ้หลังแรกฟาวฟาว บ่ได้ เอาเดี๋ยวล่างก่อนเดี๋ยวเราจะไปเบื้องหลังต่อไปนะครับ หลังต่อไปเนี่ยผมใส่ไว้ตรงหัน น้องน้ำมันจีแห้งแล้วโอ้ย น้ำกะคอนแห้งเนาะโอ้มีปลาอยู่พี่น้องนี่ ไผเก่งสาปลาขอนนี่มาสาปลาเนาะเนี่ย ไปไปเบิ่งตุ่มเฮาดีกว่า เป็นไงเป็นไง ผลงานไหมนี่ เอ๊ะมีห้อยอยู่เลยพี่น้อง เหมือนมีห้อย มาอยู่ มีตูบ่มีตูบ่ อึบอึบ อ้าว มีมีหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม โอ้ยอยู่ไต่ง่าเนาะพี่น้องเห็นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมานานนั่นเดียวนั่นเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ได้อ้อมเทละมือนี่ โอ้สมัน ว่าแต่กบที่เขาหู้เบิดแล้ว เดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน อืมโตกำลังสวย เห็นป่ะ อืม มัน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  อืม โอ้ หนึ่งแต้มงามๆเลยครับ น้อง น้ำจะแห้งเลย ว้าวไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ หลังต่อไปกันเนาะพระอาทิตย์ก็ ขึ้นสูงเติบแล้ว โอ้ตรงนี้เขา ไถปลูกมันแล้วนะครับ อืมเบิ่งปลูกปลูกยาวไปนู่นเลย เกษตรกรเฮาเนาะชาวไร่ชาวนาก็ โอ้มันก็บ่ค่อยมีราคาครับปลูกไปก็ได้ หลังต่อไปนี่นะผมใส่ไว้หนองนี่ ขอบหนอง ไอ้ครั้งที่แล้วผมมาใส่อยู่หนองนี่แหละผมได้กบใหญ่ไป สองตัวนะครับอืม ผมก็เลยมามาใส่อีกมาแก่มือเนาะ มันมีกบหลายอยู่ เนี่ยใส่ไว้ตรงมุมข้างตอนี่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อืม คือเป็น เงียบเงียบบ่พี่น้อง คือจังเป็นห้อยๆอหย่าง เออ มีบ่ล่ะ บ่มี บ่เข้า อืม มีห้อยมาอยู่ครับนี่ มีห้อยมาอยู่แต่บ่เข้า อืม บ่เข้าบ่เข้าพี่น้องเหี่ยวอีกแล้ว อืม สามสี่หลังแล้วได้กบตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ได้กบหนึ่งตัว หลังต่อไป ใส่น้ำบวกไอ้ หนองนี่แหละครับ พอน้ำมันแห้งลงลงห้องลงหนองแล้ว อยู่ใต้เถือบไผ่นี่แหละ ผมว่าเป็นตา มีกบเนี่ยถ้ามันอยู่มันติเขาง่ายก็ น่าจะอยู่นี่แหละอยู่หมองเถือบๆนี่แหละเบิ่ง มันเป็น เป็นน้ำแห้งลงมาเป็นเฟื่อยเนาะเป็นเฟื่อยปลา กบมันน่าจะอยู่เด้ผมว่า มีตัวไหม คือเงียบแท้ นี่ตุ่ม คือเงียบพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบ่มีอีกละ บ่เข่า บ่เขาหรือบ่มีกบ อืม โอ้เป็นตามีกบกับบ่มีเนาะครับ เอาเหลือสองหลังสุดท้ายแล้วครับ ไอ้ ปลาเขา แต่ตรงนี้มันเป็นขางคลองเนาะน้ำปลาเขามันสีแห้งละ น้ำมันไหลลงมาอยู่ในคลองเนี่ยผมใส่ตรงนี้ ลองสองหลังสุดท้ายแล้ว จะได้แค่ตัวเดียวบ่พี่น้อง ได้อีกจักตัวพอได้ ตืมกันเนาะ โอ้ยบ่มีอีกแล้วมั้งนี่ โอ้ยบ่มีอีหลี บ่เข่าบ่เข่า โอ้ บ่ค่อยมานเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตอนหน้าฝนนี่กบโดดลง แซวเลยเด้อครับนี่น้ำขางน้องนี่ หลังสุดท้าย เป็นตาบ่ละหลังสุดท้าย พอได้ตื่มตัวนั้นบ่พี่น้องเอ้ยคือเงียบแท้เนาะ เงียบคักเงียบแน่ โอ้ยบ่เข้าบ่เข้า บ่เข้าเลยครับ เออ